สวัสดีครับ ผมเจมส์บ้านโคกครับ วันนี้มาดูพระหล่อโบราณเบ้าดินประกบ ของหลวงพ่อทบจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นพิมพ์มหาลาภ พิมพ์อุ้มบาทนะครับ ออกวัดช้างเผือกปี สองห้าหนึ่งหก ครับ อันดับแรกนะครับจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับ พระหล่อโบราณจะไม่เหมือนกันเป๊ะทุกองค์นะครับ แต่จะไม่เพี้ยนนะครับ ครับดับต่อไปก็ดูเนื้อหาธรรมชาตินะครับ ครับ องค์นี้วันนะออก เหลืองอมเขียวครับผม ครับ น้ำทอง ครับ การยุบตัวของโลหะ เม็ดเกิน หลุมกดหลุดดินดินในนะครับ ต้องมีนะครับ ครับลำดับต่อไปดูเอกลักษณ์งานช่างนะครับ ครับชุดปี สองห้าหนึ่งหก วัดช้างเผือกจะเป็นการเกาตะไบนะครับ ทั่วองค์นะครับ ชุดนี้ซึ่งอของเก๊ทำออกมาหลายฝีมือนะครับ การเช่าหา ต้องระวังนะครับ พิจารณาให้ดีนะครับผม ครับใต้ฐานมีรอยตัดช่อแต่งตะไบครับผม ต้องมียุบโลหะยุบตัวนะครับ พระโลโบราณทุกองค์นะครับ จะต้องมีดินเบ้านะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ตามซอกนะครับ ครับผม สวัสดีครับ